คุณครับวันนี้จัดส่งงานปืนเกี่ยวกับกระสุนโฟมนะฮะเป็น เอ เค สี่เจ็ด นะรุ่นสีทองสวยงามมากนี่ก็ในกล่องก็จะมีให้หมดนะฮะ ลูกค้าถามมาว่ามีกระสุนเลยมีคู่มือให้ด้วยนะฮะ ครับมีแมกกาซีนเนาะนี่ กระสุนมีเยอะครับนี่ครับ กระสุนแบบหัวจุบกับไม่มีหัวไม่จุบนะฮะมีหัวจุบนะฮะ มีปลอกให้ด้วยนะ ครับอันนี้ปลอกหมดนะเดี๋ยวลองทดสอบยิง น่าเล่นกันนะครับในงานสะสม นะฮะกระสุนหัวจุบ ปอก ประมาณนี้ครับครบนะ นี่เราก็ใส่เข้าไปในนี้เนาะหัวจุบนะใส่ในในปลอกกระสุน แล้วเราทำการทดสอบยิงได้ ครับผม ยิงสักนัดสองนัดก็พอนะทดสอบอีก กันนะฮะใส่อย่างนี้ ครับ น่าเล่นนะครับ มันเป็นอารมณ์ชัดยิงด้วยโมกล้องก็มีด้วยนี่ก็ใส่ไว้ปกตินะฮะเนี่ย นี่ โอเคนะฮะ แล้วก็ขึ้นเลยครับ เรายิงขึ้นก็ได้ครับครับนี่ก็ขึ้นนะฮะ นี่ครับโอ้ป้อนกระสุนเข้าไป
ยังไงเป้าจุ๊บ
ยิงแล้วก็จุบอ่ายิงกระจกนะครับ โอ้โห เป็นกระสุนจุบนะครับมันก็ยิงติดกระจกด้วยนะครับ นี่แน่โอ้คัดปลอกมากัน คัดปลอกด้วยนะ แน่ไหมเจ๋งมากผมว่า <laughs> ระบบเจ๋งมากยิง นี่แน่โอเคนะครับผมสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะฮะ
ขอคัดปักคัดปอกได้ไหม
ราคาก็ไม่แพงด้วย นะ
คัดปอก
คัดปอกได้เดี๋ยวเราตก ต้องเช็ดหน่อย โอ้โหว้ายโอเคนะครับผมเจ๊บอกให้ครับปอกไงสนใจสั่งซื้อได้ครับเราจัดส่งทันทีครับราคาถูกด้วยครับนี่ไม่กี่ร้อยฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับสนใจสินค้าให้การเราส่งทุกวันนะครับพี่เงินหยุด